สวัสดีครับผมต้อมจากไข่นะครับวันนี้ผมมาร่วมทิปกับทางิสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับซึ่งจัดกิจกรรมมอบรถยนต์ p ิ c กอัพนะครับให้กับทีมเยือไฟนะครับเป็นหน่วยพิทักษ์ไฟป่าทางภาคเหนือนะครับแล้วก็เราก็เดินทางมาที่โชว์รูมิสันในจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาออกเดินทางที่นี่นะครับไปมอบรถยนต์กันเดี๋ยวไปดูนะครับว่ากิจกรรมการมอบรถยนต์บิกอัพรถยนต์กระบะของ닛สันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทางเยือไฟก็น่าจะเล่าให้กับพวกเราฟังนะครับว่าทางพี่ๆเขานะครับ เข้าไปเผชิญไฟป่าเข้าไปดักไฟป่าอย่างไรบ้างมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยไหมนะครับเพราะว่าเราเองนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็พบว่าค่าฝุ่น p นสองจุดค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางภาคเหนือก็เยอะเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลำปางเชียงใหม่ก็จะมีค่า PM 2.5สูงเช่นกันนะครับเราก็มาดูแล้วก็นิสสันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข้ามามอบรถยนต์ปิกัพให้กับทางหน่วยเหยือไฟเพื่อจะเข้าไป พิทักษ์ไฟป่าหรือว่าเข้าไปดับไฟป่านะครับก็จะเป็นผลดีในอนาคตครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์ฝึกอบรมการป้องกันและควบคุมไฟป่าของกรมป่าไม้นะครับก็เรียกว่าออกจากโชว์รูมนิสันดอดจันมาไม่นานนะครับระยะทางประมาณ 30-40กิโลก็มาถึงณจุดนี้แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทีมท่านประธานก็จะมอบรถยนต์ปิกอัพนิสันวล่าให้กับทีมควบคุมไฟป่าทิมวิวไฟหรือว่าไฟลสคิวนั่นเองครับเชียงใหม่ is actually one of my favorite cities in Thailand and this is I think my sixth or seventh visit including the personal trips and I really thank for all the people that have gathered today in protecting จริงๆท่านประธานเนี่ยเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ท่านมานี่ครั้งที่6แล้วนะครับเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ท่านชอบมากแล้วท่านก็บอกว่าต้องขอบคุณนะครับทางทีมพี่ๆเหี่ยวไฟนะครับที่ช่วยปกป้องผืนป่านะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ Thank you once again for your attention and joining us for our commitment to supporting the fight against the forest fires. Let us work together for a safer, healthier, and more sustainable world for us. And let's protect Chiang Mai's very beautiful environment. Thank thank you <coughs> Nissan has a very strong commitment. To the environment and also to the natural resource, we have already laid out our future long-term goal of carbon neutral by 2050, and also as we have announced, uh, Nissan Ambition 2030, that will support our corporate purpose of zero emission and zero fatality. Part of our activities today in Chiang Mai is to really support the Fire Hulk fighters. Who are really contributing to protect the natural resource and environment in the mountain of Chiang Mai? Nissan has partnered with the Firehawk last year, and this is our second time that we are supporting. And we will continue to support uh, by providing Navara, two units of Navara, which are used by the frontliners to support their day-to-day -day operations. We are also providing some equipment such as this, the gloves. And other necessary, essential for the volunteers, who are fighting along with the Firehawk to protect the nature and environment here in Chiang Mai. You are really uh, working with the local community, uh, and uh, uh, this is the way that we work along uh, in Thailand. Uh, Nissan consider ourselves as Thai. We've been here for 70 years, and we are gonna be here for, for many, many more decades, and also continue to support your team. so once again thank you very much ขอบคุณครับ thank you คือสำหรับสำหรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นน้องคือมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะคะคือมันด้วยด้วยการเพิ่มขึ้นของของประชากรมันมัน,ม,นมันทำให้ความต้องการไม่ว่าจะเรื่องของที่อยู่เรื่องของทรัพยากรเรื่องของอาหารการกินต่างๆมันส่วนใหญ่แล้วมันจะสัมพันธ์กับกับปากท้องของคนที่อยู่ในชุมชนเนี้ยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาอื่นๆซึ่งมีความสลับซับซ้อนแต่และพื้นที่ปัญหาจะมีความแตกต่างกันไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าคือในพื้นที่หนึ่งเนี่ยจะมีคนที่เห็นต่างแค่คนเดียวก็ทําให้เกิดปัญหาแล้วหนึ่งคนที่เห็นต่างแต่ที่เหลืออีกเป็นร้อยนะคะที่จะต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้นะคะสำหรับ สถานการณ์ในปีนี้เป็นอย่างที่เราคาดการเลยว่ามีความรุนแรงและก็แนวโน้มก็จะรุนแรงมากขึ้นคือมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศด้วยในส่วนหนึ่งนะคะเรื่องของปัจจัยเรื่องของความแห้งแล้งอย่างปีนี้อย่างปีนี้นนนเราจะกำลังเข้าสู่เรื่องของปรากฏการณ์เอล尼โนคือเอลนิโยหรือลานิยาเนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณสัก4ี่ปีสลับกันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอย่างปีนี้มันเริ่มเข้าสู่แล้วความแห้งแล้งเพิ่งมาเริ่มมาแล้วนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีมามีฝนตกแค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มกรามาที่เราที่เราเฝ้าระวังกันเริ่มมาตั้งแต่มกรานะคะแต่แต่ช่วงหน้าไฟเข้มจริงๆเนี่ยประมาณ3เดือน,นคือกุมภามีนามเมษายนซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ทางนิสสันเองก็ให้การสนับสนุน อุปกรณ์รถยนต์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเรามาในช่วงพีคที่สุดว่างั้นเอถอะคือคุมพามีนาเมษาเนี่ยแล้วก็จากพฤศจิกเดือนเมเดือนมีนาคมก็คือเดือนหน้านี่แหละมันจะพีคที่สุดเลยแล้วก็จากจากข้อมูลนะคะณนะตอนนี้คือเราดับไฟกันเราเอาเฉพาะในพื้นที่เฉพาะของป่าไม้เลยนะที่ที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะคะตอนนี้เราดับเกิดจุดฮอตสปอตขึ้นเป็นเป็นพัน 1, จุดแล้วเป็นพันจุดแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่เรารวมถึงคือไม่ใช่แต่เราคนเดียวเนาะคือการทํางานนะคะมันไม่สามารถที่จะมีแค่เจ้าหน้าที่คนเดียวได้มันต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างที่เราเห็นกันวันนี้นอกจากป่าไม้แล้วยังมีภาคของเอกชนภาคประชาชนนอกจากนี้ยังมีในส่วนของภาคปกครองคือทางจังหวัดเองแล้วก็ลงมาที่อำเภอจังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นซิงเกิลคอมมานด์ในระดับจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านก็จะสั่งการลงมาในระดับอำเภอนี่คือสายการทํางานนะคะแล้วท่านายนอำเภอเองเขาจะเรียกว่าเป็นซิงเกลิลพมานในระดับอำเภอท่านจะสามารถสั่งการได้ทุกหน่วยงานเลยจะมีการบูรณา,าการทั้งภาคครัฐภาครัฐนี่ก็จะเป็นภาคในส่วนของทั้งป่าไม้เองอท้องถิ่นคืออปตอ,อปตอบทที่อยู่ในพื้นที่ที่มีพื้นที่ทททททติดป่าด้วยนะคะรวมถึงรวมถึงภาคเอกชนภาคประชาชนพวกเราทํางานร่วมกันนะคะ แต่ถามว่าปัญหาที่ที่เราที่เราแก้มันจะสามารถหมดไปอย่างอย่างง่ายได้ไหมมันมันก็ไม่ใช่เพราะมันยังมีปัจจัยอื่นๆที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะคือคืออย่าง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 ที่ผ่านมาอ่ามีคือสิ่งสำคัญเลยอันดับแรกเลยคืเรื่องของจิตสำเน็จจริง,จ,รงจิตสำเน็จเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเราพูดกันง่ายเนาะถ้าคนที่ถ้าคนที่คิดเหมือนกันกับเราจะไม่เกิดปัญหาแ,แต่สำหรับคนที่มีความคิดต่างตรงเนี้ยราะค่ะที่เราจะต้องปลูกฝังอย่างวันนี้มีมีทางทางสื่อมาด้วยเนะี่ยเราเนี่ยอยากจะให้ทางสื่อช่วยเป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับทางไม่ว่าจะเป็นภาคในเมืองหรือว่าไปถึง ภาคที่อยู่ในพื้นที่เองก็ตามที่เขาอาจจะไม่ได้มาสัมผัสในส่วนของการทํางานเหมือนเหมือนเราเนาะให้ได้แบบรับรู้ทุกช่องทางว่าถ้ามันเกิดไฟป,ป่าขึ้นมาแล้วเนี่ยคือมันสูญเสียทั้งทั้งทรัพยากรเอาง่ายๆคือ 1. เรื่องของทรัพยากรป่าไม้ละเรื่องของต้นไม้เรื่องของสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่รวมไปถึงถ้ามันมากระทบกับเราคือทรั ทรัพสินหรือว่าชีวิตเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันกระทบมาทางอ้อมละทุกวันนี้ในส่วนของ PM ที่เราให้ความสำคัญอยู่คือตัว PM เมื่อก่อนยังยังพูดกันถึงแค่ PM เ10คือ PM 10ที่มันขนาดใหญ่เป็นเป็นฝุ่นขนาดใหญ่แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วมันต้องลงไปถึง2.5แล้วที่มันเล็กลงแล้วเพราะว่าตัวนี้อันตรายมากคือคือคือจมูกขนจมูกเราคือกรองไม่ได้คือ ได้รับแล้วคือเข้าไปเลยแล้วก็มันเหมือนมันเหมือนอย่างคนที่อยู่ในพื้นที่มันเหมือนที่เขาบอกเหมือนตายผ่อนสงคือมันสะสมอย่างเราเนี่ยยังยังสุขภาพยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่ต้านทานได้อยู่แข็งแรงอยู่แต่ถามว่าสะสมไหมก็สะสมนะแล้วโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะน้องๆเหี่ยวไฟของเราหรือว่าด่านหน้าทั้งหลายที่ที่เข้าเผชิญกับกับไฟกับฝุ่นโดยตรงเนี่ย เขาเขาไม่ได้มีสวัสดิการเลยตรงนี้ด้วยแต่การทำงานของเขาคือหนึ่งทั้งเสี่ยงเรื่องของอันตรายจากไฟสองสุขภาพได้รับอยู่แล้วนะคะได้ได้ได้รับคือสะสมในในในปอดอยู่แล้วนะคะซึ่งซึ่งจริงๆเราก็จะต้องควรที่จะต้องมีสวัสดิการในส่วนการดูแลเรื่องของสุขภาพให้ให้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าให้กับคนที่เขาเป็นด่านหน้าด้วยเนาะเพราะว่าเพราะว่า สำคัญค่ะใชะ่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราที่ปฏิบัติงานตรงนี้ค่ะอย่างที่วันนี้คือเราเราสิ่งที่ต้องการก็คือกำลังใจจะมากหรือน้อยไม่สำคัญเลยค่ะเราขอเพียงว่าขอไม่ทิ้งกันขอคือพวกเราทำงานเต็มที่อยู่แล้วแต่อย่างน้อยขออย่าให้พวกเราสู้ลำพังขอให้มีใครที่เห็น ถึงความทุ่มเทแล้วก็ความมุ่งมั่นที่พวกเราเสียสละกันตรงนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นสภาพพื้นที่เนี่ยอันนี้แค่ส่วนน้อยมาก oh. แต่เวลาเขาเขาเข้าในพื้นที่เวลาเกิดไฟส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือมันชอบอยู่ในป่าลึกเขาสูงชันนี่คือสภาพที่เราต้องต้องเจอกันตลอดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การทํางานทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้นขอเพียงกําลังใจแล้วก็อะไรที่พอจะ จะช่วยได้คนละไม้คนละมือนิด,น,ดนิดหน่อยหน่อยคือเราเราก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้พวกเราสู้ตลอดช่วงสามเดือนที่จะเต็มที่สุดๆกันในช่วงนี้นะคะก็คงเพียงเท่านี้เราก็เราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจเลยคือการแก้ไขปัญหาไฟป่าเนี่ยมันมันไม่ได้สามารถแก้ได้อย่างอย่างในปีสองปีจริงๆคือ มันเกี่ยวข้องกับคนคนจำนวนมากคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะนั้นถึงถึงได้นำเรียนว่าเรื่องของจิตสำนึกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่จิตสำนึกมันมันต้องใช้เวลาในการค่อยๆให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันส่งผลกระทบกับตัวเขาเองแล้วก็คนอื่นๆมากแค่ไหนอย่างเงี้ยคะ่ะก็อาจจะต้องขอฝากทางทางทางพี่ๆทางชุมชนที่เขาอยู่ในเมืองหรือภาคเมืองเนี่ย ได้ได้นาไปบอกเล่าอย่างทุกวันนี้ที่เราทำเนาะไม่ว่าจะเป็นผ่านทั้งการฝึกอบรมให้ความรู้นะคะแล้วก็ผ่านทางผ่านทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะทางท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะคะคือในระดับในระดับภาครัฐเนี่ยก็เป็นนโยบายลงมานะคะแล้วก็ประชาะสัมพันธ์ลงไปจนถึงในระดับหมู่บ้านพอถึงหน้าไฟเนี่ยทางเขาเรียกผู้หล่วงเนาะก็คือผู้ใหญ่บ้านเขาจะต้อง ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ให้ทราบถึงผลกระทบคือทุกวันนี้ทำทำมาตลอดแล้วก็ทําอย่างต่อเนื่องแต่บางครั้งเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยกลุ่มคนที่ที่ก่อให้เกิดปัญหาจริงๆบางทีอย่างเราไปอบรมเอาจริงเลยคือบางทีไม่ถึงหรือว่าบางทีเขาไม่มาครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าทางเจ้าที่ป่าไม้ร่วมกักบ หน่วยป้องกันไฟป่าทํางานกันอย่างไรบ้างหนักแน่นแค่ไหนนะครับสำหรับไฟป่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเราก็ได้เล่าแล้วก็ได้เห็นนะครับในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของผู้ริหารได้เห็นนะครับว่าเราไปทํากันอย่างจริงจังแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นแล้วก็มอบรถปิกอัพทั้งสองคันให้กับหน่วยพิทักษ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าไปดําเนินการเรียกว่ารถเหล่านี้นะครับสามารถเข้าไปเผชิญเหตุเข้าไปยังที่เกิดเหตุได้อย่างทันท่วงทีเช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ There was once a day that I would pray for you I'd go and misbehave so you so you'd notice too Sinking so looks up and down from across the room and Damn what a hell of a view I feel good you look great I like you I can't wait a first time a first d a e you're so fast I'm so late, you sip wine. I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I